เรื่องราวเริ่มบานปลายแล้วครับพี่น้อง เริ่มบานปลายแล้วครับเรื่องราว หลังจากที่ควบคุมสถานการณ์กันบ่ได้ครับ พากันฟังทั้งพุ่นควบคุมสถานการณ์บ่ได้เอาแต่ข้อมูลเท็จออกมาเว้าครับพี่น้องบ่มีข้อมูลในความเป็นจริง โดยเฉพาะเพจนาริตะโตเกียวเอาหน้าลูกของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขึ้นมานี่ครับ เพจนี่ เอา หน้าลูกเพิ่นมาแล้วก็มาข่มขู่เพิ่นแล้วก็มาใส่ร้ายเพิ่นตลอด ล่าสุดข่มขู่เพิ่น เรื่องในการให้กินลูกอมพี่น้อง ลูกอมในความหมายของนักเลงเนี่ยก็คือว่าจังได ลูกตะกั่วครับพี่น้อง เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นไปเม่นเพิ่นว่าจังซี่ครับพี่น้องเพิ่นไปเม่นในการที่มันเฮ็ดบ่ถูกต้องมันเอารูปเพิ่นขึ้นมาแล้วก็มาด่าเพิ่นมาด่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แม่นบ่ล่ะเพิ่นก็เลยไปเม่นเพิ่นเลยว่า เอารูปลูกกูมาหากินแล้วมึงยังกล้ามาแซะกู อย่าว่ากูใจดำนะ เพจ อย่าว่ากูใจดำนะเพจนี่ เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ นั่นเห็นบ่พี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกว่าเดี๋ยวมึงเจอกูแท้ เดี๋ยวสิฟ้องความหมายเลยครับพี่น้อง บักอันนี้มันยอมที่ไหน สงสัยสิเป็นบักเสี่ยงเมียงครับพี่น้อง บักเสี่ยงเมียงนี่ผมว่าบักอันนี้มันเป็นบักเสี่ยงเมียงแท้ๆ ปลอมตัวมาแอบแฝงมาบักเสี่ยงเมียงเนี่ย อยู่ในตระกูลของบักไถกับบักดูดพี่น้องบักเสี่ยงเมียงเนี่ย มันอยู่ในตระกูลของบักไถบักดูดมันปลอมตัวมาแท้ๆโดยซีมีนะอีคุณนาย แย้มเนี่ยอีนางแย้มนี่อยู่ข้างเบื้องหลังในนิทานของผมนี่นะมันต้องเป็นพวกนี้แน่ นะ แม่นบ่ครับพี่น้องว่าจังซั่นมันบ่กล้าเฮ็ดดอกนะ บ่ฮู้นะว่าคุณนายแย้มคือผู้ใดนะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นตัวหนึ่งในนิทานของผมตัวละครในนิทานของผม มันบอกมาว่าจังไหนว่าติมันบอกว่ากลัวที่ไหนแล้วมึงคิดว่ามึงเก่งเหรอ พอพูดความจริงรับไม่ได้ มึงบอกความจริงแม่มึงไดกูถามเนี่ยมึงบอกความจริงแม่มึงไดมีแต่ใส่ร้ายเขานะเขาโอนของขวัญให้วัดยังก็ให้ของขวัญวันอะไรวันครบรอบวันเกิดเอาไปโอนทงโอนที่ในไอ้ครบรอบวันเกิดเขาซื้อจ้า เขาซื้อ ซื้อกันเพียงแต่ว่าเขาไปอันนี้เพียงแต่ว่าเขาไปโอนกันในวันกงวันเกิดเฉยๆในวันครบรอบอะไรของเขาน่ะมึงก็ไปลงมั่วซั่วไปเบิด แม่นบ่ล่ะ แซะแม่เขาตลอดอยากกินลูกอมก็จัดมาอ้าวนะแซะแม่เขาตลอดหมดเนี่ยไผแซะ มิตรแม่สูหรือพากันแซะที่ตู่อยู่นี่ แม่มึงอะไรพากันแซะที่ตู่อยู่นี่ ถามแน่ อยากกินลูกอมก็จัดมามึงคิดว่ามึงเก่งอยู่ผู้เดียวติมึงคิดว่ามึงมีสีอยู่ผู้เดียวติมึงคิดว่ามึงมีแบ็คอยู่ข้างหลังดีอยู่ผู้เดียวติฮะมึงข่มขู่แล้วเนี่ยมึงถึงขั้นข่มขู่แล้วมึงเตรียมตัวเตรียมใจไว้โลดมึงสิไปอยู่ไสมึงคิดว่ามึงเป็นเพจอวตารเขาสิหาบ่พ้อติมึงสิเก่งส่ำใดเงินสามารถเนรมิตได้ทุกอย่างแล้วกูสิบอกให้มึงจำไว้เลยนะแต่ว่าที่แน่ๆข่อยว่ามันเป็นบักเสี่ยงเมียงพี่น้อง บักเสี่ยงเมียงนี่ นะ มันบักอันนี้นี่ บ่ซั่นกับลูกบักเสี่ยงเมียงบักไถบักดูดพี่น้อง เบื้องแล้วเนี่ยอาการนี่เนี่ยมาข่มขู่ถ้าเป็นนักลงนักเลงกูก็อยากเจอกันแล้ววะ แน่จริงเปิดหน้ามาเลย บ่ต้องมาลับๆล่อๆอยู่ใต้กระโปรงผู้หญิงดอกอยู่ใต้ผ้าถุงอยู่ใต้ผ้าซิ่นดอกอายเขา มึงอย่ามาเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วโอ้ยบ่แม่นตุ๊ดแต๋วบ่แม่นตุ๊ดแต๋วเขาใจใหญ่กว่านี้ บ่ยามมาเป็นหน้าตัวเมียนำหมู่นี่ อย่าไปมุดกระโปรงแม่อย่าไปมุดซิ่นน่ะอยู่ใต้ตะผ้าซิ่นล่ะอยู่ใต้ตะหอยเขาล่ะมึงอ่ะน่ะกระจอกว่าออกมาเลยโชว์เผาออกมาเลย อยากให้เขากินลูกอมลูกอมเดี๋ยวเขาจัดให้ เดี๋ยวเขาจัดให้ เขาระดับใดแล้วเขาสิหยุมมึงให้เดี๋ยวก็สิได้ฮ้องอาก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 ละมึงงานเนี่ย เดี๋ยวสิได้ปากบ่ออกละงานนี่มึงอ่ะ แม่นบ่ แม่เดี๋ยวก็สิได้ โอ้น้องโอแม่น้องคนสวยโอแม่น้องคนสวยน่ะจังว่าก็สิได้พ่อครับแม่ครับยอมแล้วครับเดี๋ยวมึงอ่ะ มึงอย่าฟ้าวปิดเพจนะอย่าฟ้าวเปลี่ยนรูปอย่าฟ้าวเปลี่ยนโปรไฟล์มึงนะมึงสิบล็อกโปรไฟล์ส่ำใดเขาก็หาได้เขาก็หาเจอเบิดนั่นแหละมึงสิไปอยู่บ่องใด เนี่ยมึงสิไปมุดอยู่มุมใด มึงสิเก่งกว่าไอ้เจ้าหน้าที่ไอทีได้จังได เนี่ยอย่าคิดว่าโอ้ยกูเก่งกูบ่มีไผสามารถสืบได้ดอกก็ลองเบิ่ง มึงก็ลองเบิ่งว่ามึงสิอยู่บ่องใด ก็จะมาข่มขู่ออกแท้ เถียงบ่สู้ข่มขู่เลยติโอ้ยนี่แหละเวลาเขาพูดความจริงแล้วพวกสูน่ะมันไม่มีความจริงไง ที่มรดกที่เขาซื้อขายกันพวกมึงก็พูดอยู่เปล่าเปล่าเปล่าอยู่ตลอดว่าเป็นที่มรดกที่มรดกที่มรดกมึงขายหาแม่มึงตีก็สั่นน่ะกูถามเนี่ยถ้าเป็นที่มรดกมึงขายทำไม ทำไมมึงไม่ไปบอกนะมึงไม่ไปบอกคนที่มึงเชียร์ว่ามึงขายทำไมที่มรดกกันน่ะเขาก็บอกแล้วว่าถ้าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกเราถ้าไม่ขายให้ก็ไม่สร้าง ก็เพราะว่าอยากได้ของเขาหรือเปล่า เนี่ยอยากได้ของเขาหรือเปล่าว่าถ้าไม่ให้ไม่โอนไม่ขายให้ก็จะไม่สร้างอยากได้ของสิ่งของที่เขาจะสร้างหรือเปล่าอันนี้หรือเปล่านะเป็นคำถามนะ บ่ได้ใส่ลายออกมาตอบเลย แม่นบ่ครับพี่น้อง ถ้าบอกว่าบ่เป็นหยังดอกเจ้าบ่สร้างบ่เป็นหยังดอก ข้อยก็สิเก็บไว้เป็นมรดกนี่แหละ บ่ขายแล้วล่ะ แม่นบ่ล่ะ คันเว้าจังซั่นก็โอเคเขาก็สิบ่ได้สร้างบ่ได้หยังบ่ต้องสร้างดอก อันนี้เขาสร้างมาจักล้านต่อจักล้านที่มรดกแล้วมึงขายทำไมกูถามแค่นี้ นะ จะมาอ้างว่าเป็นที่มรดกจะมาอ้างบอกว่าเขาเจ้าเล่ห์มาหลอกเอาที่มรดกอู้ยเขาสิมาหลอกเอาหาสิแตกหยังที่ พ่อซัมนี่ที่อยู่ในป่าในหลืบพุ่นน่ะ เขาสิมาหลอกเอาหยังเขาปุ้นเขาสิไปเอาเขาไปเอาที่ในเมืองบ่ดีกว่าบ่ แม่นบ่พี่น้อง นี่ไงพวกมึงไงพากันมาใส่ร้ายป้ายสีล่าสุดก็บอกว่าอันออกมาแล้วนะโอนเป็นของขวัญวันเกิดเป็นโอนเป็นของขวัญวันอะไรวะวันครบรอบอะไรเขาไม่รู้มันออกมามันได้พากันโพสต์ออกมานะพี่น้องเนี่ย นั่นไง แล้วทำไมไม่พูดมันชัดเจนว่าที่เขาโอนเนี่ยเขาไปโอนเพราะว่าอะไรเขาไปโอนเพราะว่ามีการซื้อขายกันเพียงแต่ว่ารอวันครบรอบ สูเนี่ยพากันไปตีโพยตีพายจังสันจังซี่น่าสงสารจังเลยแบบนั่นแบบนี้ แล้วก็ไปใส่ร้ายเขาไปด่าเขาไอ้ผู้ชายคนนี้มันชาติชั่วไอ้ผู้ชายคนนี้ไม่ดีสูดีหลายแหละคนดีนะมันบ่ขายที่มรดกดอกกูสิบอกให้ คันสูสิเว้าจังสันน่ะแม่นบ่ล่ะ คันสูว่าสูของสูของที่ตู่บ่ดีของสูดีไรติ นะ ที่มรดกสูก็รักษาไว้มันดีๆนะแม่ อย่ามาใส่ร้ายเขาแม่ เอ้ยกูละเงิดคัก หาเงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์ส่วนสิมาซื้อมานี่ได้สู้กับมาใส่ร้ายว่าเขาไปได้เอาไปเอาของเขาฟรีๆ เอ้ยพากันหาจนร่ำจนรวยสุดท้ายมาข่มขู่เอ้ยเขาบ่ได้ญาติมึงดอกมึงมาข่มขู่โลดเดี๋ยวเคตู่สิตามหามึงเดี๋ยวพวกกูจะตามหามึงไอ้คนนี้